สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย แฟนคลับอีสานบันเทิง999นะคะ มื้อนี้แอดมินก็มาขอแสดงความเสียใจกับนางเอกหมอลำคณะเสียงวิหคนะคะ น้องอิงดาวดุจดาริกา น้องอิงดาวนี่ได้จมน้ำเสียชีวิต ขณะร่วมปาร์ตี้งานวันเกิดนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็บ่มีไผเห็นน้องตกน้ำเลยนะคะ ก็คือ จากกรณีที่นางสาวดุจดาริกาปัญญะ อายุ 30 ปี หรือน้องอิงดาวดุจดาริกา นางเอกหมอลำคณะเสียงวิหคพร้อมคณะ ได้เดินทางไปร่วมงานปาร์ตี้วันคล้ายวันเกิดแฟนคลับที่บ้านหนองบัว ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี และได้ประสบอุบัติเหตุจมน้ำในสระน้ำ ซึ่งทีมงานได้นำตัวน้องนำส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และน้องก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ ล่าสุดเมื่อเวลา 14 นาฬิกา ร้อยตำรวจเอกพงษ์พล ผิวพอง รองสารวัตร สภ.เมืองอุดรธานี ร้อยตำรวจเอกทรงเกียรติ ขันเขต รองสารวัตรเมืองอุดรธานี ได้นำกำลังไปตรวจสระน้ำที่เกิดเหตุ โดยมีนางศิริลักษณ์อายุ 64 ปี เจ้าของบ้านได้เปิดเผยว่า เพิ่นและสามีเป็นชาวฮอลแลนด์ สร้างบ้านหลังนี้มา 15 ปี หลังจากสร้างบ้านเสร็จก็ได้สร้างสระว่ายน้ำ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการจัดงานวันเกิดย้อนหลัง และได้เชิญหมอลำมาหลายคณะ โดยจัดปาร์ตี้ตั้งแต่เช้า มีคณะปฐมบันเทิงศิลป์มาร่วมงานอยู่ห้าคน และกระทั่งมีคณะหมอลำเสียงวิหค บอกว่าสิมาร่วมงาน โดยพระเอกนกพงศกรได้เดินทางมากับนางเอกแพรวธิดา ส่วนน้องอิงดาวดุจดาริกาผู้ตายนะคะ ได้ขับรถมาร่วมงานประมาณ 20 นาฬิกา 30 นาที ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่ได้มาร่วมงาน นางศิริลักษณ์เล่าว่าภายในงานมีการร้องเพลงคาราโอเกะกันอย่างสนุกสนาน กระทั่งผ่านไปจนถึงเที่ยงคืน กำลังสิเลิกงานปาร์ตี้ แฟนผู้ตายมาแจ้งว่าผู้ตายหายไป ก็เลยได้พากันค้นหาผู้ตาย แต่ก็คิดว่าผู้ตายอาจจะเมาแล้วก็อาจจะหลบไปนอนหม่องใดหม่องหนึ่ง ก็เลยได้พากันออกตามหาทั้งบริเวณรอบบ้าน ถนนหน้าบ้าน ป่าข้างบ้าน ก็บ่ได้พบน้องเลย กระทั่งมีน้องชาย น้องผู้ชายนะคะ ในคณะหมอลำได้โดดลงไปในสระน้ำ เท้าของน้องชายคนนั้นได้ไปสัมผัสโดนร่างของน้องอิงดาวนอนอยู่ก้นสระ ก็เลยได้นำร่างขึ้นมา ร่างของน้องอิงดาวนะคะ ขึ้นมาริมสระ และซอยกันปั๊มหัวใจ ระหว่างนั้นก็ได้แจ้งกู้ภัยให้มาซอยเหลือ ซึ่งกู้ภัยก็ได้ตรวจพบว่ามีชีพจรอยู่ ก็เลยได้พากันส่งน้องไปโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี แต่ก็บ่อาจยื้อชีวิตน้องไว้ได้ นางศิริลักษณ์ก็เลยเว้าว่า พอทราบข่าวว่าน้องเสียชีวิตแล้ว ก็รู้สึกเสียใจแฮง เมื่อเช้านี้ได้ไห้ไปหลายรอบ หลังจากนี้เพิ่นก็สิเดินทางไปร่วมงานศพ และร่วมทำบุญกับครอบครัวน้อง รู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งใจว่าสิเป็นงานรื่นเริง กลับกลายเป็นงานโศกเศร้า ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องอิงดาว ดุจดาริกา มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ ก็บ่มีอยากให้ไผเกิดขึ้น ก็บ่อยากให้เกิดขึ้นกับผู้ใดนะคะ ด้านนางสาวสาวิตรี จันทร์สว่าง อายุ 41 ปี หลานเจ้าของบ้าน เว้าว่าก่อนสิหายตัวไปน่ะ เห็นผู้ตายเล่นอยู่ขอบสระกับเด็กๆ ต่างคนต่างสนุกก็บ่ได้สนใจกัน ผู้ตายหายไปประมาณ 1 ชั่วโมง บางคนเห็นว่าผู้ตายเนี่ยย่างไปนอกบ้าน ก็เลยได้พากันไปนำหา แต่ก็หาบ่พ้อ บ่มีไผเห็นตอนน้องจมน้ำนะคะ แต่พอพบว่าน้องจมน้ำลึกประมาณ 2 เมตร ก็ได้นำร่างขึ้นมาจากสระ แล้วก็ซอยกันปั๊มหัวใจ แล้วก็ส่งโรงพยาบาล ทุกคนก็เสียใจมากๆ และก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อมาก็ได้มีญาติของนางสาวดุจดาริกา ปัญญะ หรือน้องอิงดาว ดุจดาริกา เดินทางมาเอารถยนต์เก๋งนิสสันโนตสีดำ หมายเลขทะเบียน 9 กไก่ ตปตัก 3172 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรถของผู้ตาย ได้เดินทางกลับบ้านที่อำเภอผาขาว จังหวัดเลย แล้วก็ทางญาติก็บ่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆ เพราะยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ ซึ่งน้องนี่เป็นคนแถวบ้านแอดมินนะคะ ก็คือน้องนี่สิอยู่อำเภอผาขาวนะคะ อยู่ตำบลโนนปูแดง ก็บ่ไกลจากบ้านแอดมินหลายปานใด แอดมินก็สิได้ลงพื้นที่แล้วก็ไปแสดงความเสียใจกับญาติในคราวต่อไปอยู่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องอย่าประมาทกับชีวิตนะคะ ดูแลเจ้าของให้ดี นี่ก็คือความโศกเศร้าเสียใจของญาติแล้วก็ของคณะเสียงวิหคนะคะ ซึ่งเพิ่นก็ยังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจอยู่ค่ะ ก็มันกะทันหันนะคะ มันยังรับกับเหตุการณ์นี้บ่ได้ ก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ มันเป็นความเสียใจที่เรียกคืนบ่ได้น่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางบ้านงาน ทางบ้านผู้ตายนี่ก็ได้พากันขนเต็นท์ขนหยังมา เพื่อที่จะจัดงานบำเพ็ญส่วนกุศล แล้วก็ฌาปนกิจร่างน้องในคราวต่อไปนะคะ ซึ่งทีมงานของแอดมินนี่ก็ได้ลงพื้นที่ไปแล้ว เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังว่าตอนนี้ทางบ้านงานก็กำลังขนเต็นท์ขนของขนอิหยังเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวร้ายที่บ่อยากให้เกิดเนาะค่ะ แต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้ตาย แล้วก็กับทีมงานคณะเสียงวิหคนะคะ ที่ได้สูญเสียบุคลากรที่สำคัญของคณะคนหนึ่งไปอย่างบ่มีวันหวนกลับเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ ช่องอีสานบันเทิง999 แอดมินก็ขอจบการรายงานข่าวไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าในบ้านงาน แอดมินสินำมาเว้าให้พี่ให้น้องได้ฟังเป็นคราวต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ